หัวหน้า ขอยืนยันว่าอีธานเสียชีวิตแล้วครับ ผมกู้ร่างเข้ามาไม่ได้แต่บันทึกภาพเอาไว้แล้ว
ส่งข้อมูลมาฉันจะประเมินสถานการณ์ ฉันและลูกทีมประมาทเกินไป เมื่อวานนี้ เราจัดการมิแรนดาที่กลายร่างได้ แต่เราไม่ได้ฆ่าเธอให้ตาย
ใครจะรู้ว่าเธอปลอมเป็นศพได้
มิแรนดาอาจแพร่เชื้อให้อีธาน ฉันเลยจำเป็นต้องพาเขาและโรสมากับเรา แต่ว่า รถของพวกเขาถูกโจมตี พอฉันไปถึง อีธานกับโรสก็หายไปแล้ว ครั้งสุดท้าย ที่ติดต่ออีธานได้ ฉันได้ยินเสียงมิแรนดา เธอฆ่าเขา แล้วเรา จะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ให้ตายเมื่อไรจะจบสักที
หมายถึงอะไรล่ะครับภารกิจเหรอ
ก็ทั้งหมดเนี่ย สามปีที่เราอยากจบเรื่องนี้ สามปีที่นานเกินไป
เราจะจัดการเธอหัวหน้าทีมพร้อมแล้วครับ
บี เอส เอ เอ มาถึงพอดีไม่รอช้าเลยสินะ
อยากปรับแผนบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม กำจัดมิแรนดาและช่วยโรส นั่นคือภารกิจ และห้ามพลาดเด็ดขาด
มาสนุกกันเถอะพวกเหมือนวันเก่าๆไง
ไปได้
โอเค
รับทราบ
ได้เลยครับ
เคนายฉันอยากรู้ว่า บี เอส เอ เอ มาทำไมไปหาข้อมูลมา
รับทราบครับผมจัดการเอง
นานแล้วนะที่เราไม่ได้ลุยด้วยกันนะหัวหน้า ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะที่ทะเลทรายใช่ไหม
ได้แต่ลาดตระเวนทำเอาฉันสนิมจับไปหมด
แต่ข้อมูลที่เธอได้ทำให้รู้แผนของมิแรนดา
แทบไม่น่าเชื่อว่าเธอจะแปลงร่างกลายเป็นมียาได้
โดนยิงเข้าที่หัวตั้งห้านัดแต่ยังไม่เป็นอะไร ขนลุกชะมัด
เฮ้ยอัลฟาดูนี่สิ
บี เอส เอ เอ ล้ำเส้นเกินไปแล้ว พระเจ้า
ข้างล่างนั่นวุ่นวายน่าดู ควรจะเข้าถึงเป้าหมายยังไงเหรอครับ
ก่อนอื่นจัดการตัวนั่นซะ
เดี๋ยวระวังหลังให้ครับมาลุยกันเลยบอส
ทุกคนเตรียมรับมืออาวุธชีวภาพ
ทราบแล้ว
เข้าปะทะกลุ่มอาวุธชีวภาพอันตราย
พวกมันมีเยอะมากกว่าที่เราคิดระวังกันด้วย
เคลียร์ฝั่งตะวันตกแล้วกำลังไปต่อ
ทราบแล้ว
พบพาหนะของ บี เอส เอ เอ ไลแคนสองตัว <laughs> ผมรับมือเอง
อย่าทำไปเล่นไป
นั่นมันตัวบ้าอะไรอ่ะ
นี่คือ มิวทำไมซีทั้งหมด
มิเรนดาน่าจะอยู่ที่นั่น ไปกันเถอะ พบภาพซึ่งเป็นอาวุธชีวภาพขนาดใหญ่
เชื้อโบอาจจะแพร่เชื้อได้ สวมหน้ากากไว้ด้วยทุกคน
เฮ้บอสนี่ผมเองครับผมกำลังเตรียมยิงสนับสนุน ขอเวลาเดี๋ยว
รับทราบ
นี่ทุนร่าฉันทิ้งของจำเป็นไว้ในหมู่บ้านแล้วนะหัวหน้า ดูแลตัวเองนะ
ฉันต้องการกำลังเสริมอัลฟาไอ
ผมเห็นคุณแล้วอีกเดี๋ยวจะไปถึง
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามิวทำไมซีนมันจะใหญ่ขนาดนี้
บอสผมเห็นคุณแล้วไปต่อได้เลยครับ
ถ้าแม่ผมได้มาเห็นนี่แล้วก็ ช็อกตายแน่ๆเลย
ฉันไปถึงเป้าหมายแล้ว ให้ตายตัวเบอร์เรอร์ เอาละโลโบล็อกเป้าหมาย
รับทราบครับบอส บิงโกเป็นไง กำลัง reload รอเดี๋ยวครับ
มีฝูงหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้น
โอเคหัวหน้าผม reload แล้วพร้อมยิงครับ
เชื้อโมกระจายตัวไวมาก ต้องมีอะไรกระตุ้นมันแน่ๆ
บี เอส เอ เอ กำลังปะทะกับอาวุธชีวภาพหัวหน้าคิดถูกแล้วนะพวกเขาคงหมายตาไม่กับไมซีดเหมือนกัน
โดนจังๆฮะ ดูเหมือนมันใกล้จะถล่มแล้ว ใจเย็นครับผมกำลัง reload
นั่นพวกมันระวังรอบๆ
reload แล้วครับให้ผมยิงไปที่ไหน
มีพวกมันเท่าไหร่ ทุกคนโอเคไหม
พวกมันมาจากเชื้อโมพากันมาไม่หยุดเลย
ขอพักหน่อยได้ไหม
ให้ตายสิพวกมันใช้อาวุธได้ด้วย
พวกมันก็คงคิดเหมือนกับนายแหละ
ตูม <laughs> เป็นไงเล่า
ดีมากเมกาไมซีต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆ ฉันเจอทางลงแล้ว กำลังจะลงไปพวกนายประจำตำแหน่งไว้
หัวหน้า ผมเทียบเชื้อโมที่นี่กับครอบครัวเบเกอร์แล้วและ มันไม่มีการปรับแต่งพันธุกรรมเหมือนกับ E-Series เชื้อตัวนี้มีต้นกำเนิดที่นี่
คุ้มกันเมกาไมซีดงั้นเหรอ ให้ตายไม่มีทางหนีเลย โลโบเจอตัวเขียวยากที่นี่ขอกำลังเสริมด่วน
บอส คุณอยู่ใต้ดินนะครับ
ข้างบนมีช่องว่างยิงจากตรงนั้น
โอเคผมกำลังไป ช่วยต้านไว้จนกว่าผมจะไปถึง ผมมาแล้วบอส
ดีฉันจะชี้เป้าให้
มาจัดให้หมอนี่กันหน่อย
เฮียต้องอย่างนี้สิ
กำลัง reload รอเดี๋ยวครับ
อาวุธชีวภาพถูกกำจัดแล้ว
โอเคหัวหน้าผม reload แล้ว พร้อมยิงครับ
ฉันจะลุยต่อพวกนายคอยดูข้างบนไว้
ถ้ามิแรนดาคือเมียตัวปลอมแล้วตัวจริงอยู่ที่ไหนกัน
ฉันว่านางนั่นคงเอาตัวมีอาไปทำอะไรสักอย่าง ผมไม่เข้าใจเลย มิเรนดารู้เรื่องโรสได้ยังไง
เชื้อโมบินไปบอกเธอละมั้ง
ไว้ค่อยคิดเรื่องนี้ทีหลังโฟกัสกับภารกิจกันก่อน เจอมันแล้ว มันคือเมกาไมซีด อัลฟาถึงหน่วยพบตำแหน่งเมกาไมซีดแล้ว
เราจะได้จบเรื่องวุ่นๆนี่สักที
ได้เวลาสักที ติดตั้งระเบิด เอ็ม ทู แล้ว มันแรงพอที่จะระเบิดในทั้งหมู่บ้าน
รีบไปจากที่นี่แล้วระเบิดมันทิ้งเถอะ
ต้องจัดการมิเรนดาก่อน ฉันไม่ยอมเสี่ยงอีกแล้ว กำลังเข้าไป
รับทราบครับรอคำสั่งต่อไป หัวหน้ามิรันดากำลังอยู่ที่บัลลังก์พิธี
รักษาระยะไว้อย่าทำอะไรจนกว่าจะมีคำสั่ง
ผมรู้ว่าตอนนี้มันสายไปแล้วแต่เราน่าจะบอกอีธานเรื่องแผนเรานะ
เราไม่มีเวลา และเราก็ไม่คิดว่ามิรันดาจะลงมือเร็วขนาดนี้
ถึงอย่างนั้นคุณก็ควรจะบอกเขานะ
ก็ใช่ นี่คงเป็นห้องแลบของมิรันดา ยกมือขึ้น อัมเบอร์ไอส์นี่อัลฟามิรันดาอยู่ที่ไหน
ยังอยู่ที่บารมพิธีเธอระวังตัวมากด้วย
ให้ตาย เป็นคุณจริงๆด้วย ผมดีใจที่คุณปลอดภัยมีอาคุณมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันถูกจับมา และโดนใช้ทดลอง
เดี๋ยวนะคุณพูดว่ามีอาเหรอมีอาวินเทอร์สเหรอ
ตัวเป็นๆข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ยังกับสงครามนะแต่พวกเรารับมือได้
อย่าวอกแวก โฟกัสที่ภารกิจไว้ฉันกำลังไป
เดี๋ยว คุณทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้นะ คุณสัญญาแล้วนี่ คุณบอกว่าจะปกป้องพวกเรานะ เราทำทุกอย่างที่คุณขอเราย้ายมานี่และทุกอย่าง และฉันก็ไม่สน ตราบใดที่เราได้อยู่ด้วยกัน บอกฉันมา สามีของฉันอยู่ที่ไหน ลูกสาวฉันอยู่ที่ไหน
อีธานเขา จากไปแล้ว ผมช่วยเขาไม่ได้ แต่ผมยังช่วยโรสได้ มาเถอะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว
หมายความว่ายังไงเขาจากไปแล้ว
เขาตายแล้ว ผมเสียใจมีอาแต่เราต้องไปแล้ว เราต้องทำลายหมู่บ้านนี้ซะ
ไม่ คุณคิดผิดแล้ว ฉันพยายามเก็บความลับเอาไว้แต่ คุณไม่เข้าใจหรอกว่าเขาพิเศษแค่ไหน